ศูนย์รวมมุ้งสำหรับสามปอเนี่ยมันจบจบแล้วฮะเพราะตอนนี้ผมคิดว่าสภาพที่เป็นคือเป็นศูนย์รวมมุ้งใต้บิ๊กป้อม ซึ่งบิ๊กตู่กับบิ๊กป๊อกเนี่ย ไม่ค่อยจะไว้วางใจเท่าไหร่รัฐบาลประยุทธ์ที่อยู่บนฐานของพรรคพลังประชารัฐเป็นหลักจบแล้ว
ณถึงตรงตรงนี้เนี่ยเราเราพอจะเห็นจุดจบของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์รวมถึง ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐแล้วหรือยังครับอาจารย์ครับ
คือ ผมว่าจบแล้วนะครับถ้านิยามว่าสิ่งที่เรากำลังเห็นเนี่ย หรือคาดว่าเห็นเนี่ยคือรัฐบาลประยุทธ์ที่อิงพรรคพลังประชารัฐเป็นฐานหลักนะครับ อันนี้จบแล้ว นะเพราะว่าคือตั้งแต่ต้นเลยทีเดียวเนี่ย ไม่เหมือนกับคำคุยโฆษณาของพรรคนะครับ ผมไม่คิดว่าพรรคพลังประชารัฐเป็นสถาบันการเมือง ไม่คิดว่าเป็นสถาบันการเมืองที่อยู่ด้วยแนวนโยบายหรืออุดมการณ์นะครับ พรรคพลังประชารัฐ มีความสัมพันธ์กับสามปอไม่ต่างจากที่พรรคชาติสังคมมีความสัมพันธ์กับ จอมพลสฤษดิ์ไม่ต่างจากที่พรรคสหประชาไทยมีความสัมพันธ์กับจอมพลถนอม นะครับก็คือเป็นศูนย์รวมมุ้งนะฮะ เป็นศูนย์รวมมุ้งเพื่อเป็นพาหะทางการเลือกตั้งให้สามปอเข้าสู่อำนาจรัฐได้อย่างถูกต้องตามระบอบที่มีการเลือกตั้งมีรัฐสภานะครับ ซึ่ง ถ้าในภาพแบบนั้นนะครับคือเป็นศูนย์รวมมุ้งสำหรับสามปอเนี่ยมันจบจบแล้วฮะเพราะตอนนี้ผมคิดว่าสภาพที่เป็นคือเป็นศูนย์รวมมุ้งใต้บิ๊กป้อม ซึ่งบิ๊กตู่กับบิ๊กป๊อกเนี่ย ไม่ค่อยจะไว้วางใจเท่าไหร่หรือไว้วางใจน้อยที่จนกระทั่งต้องต้องไหว้วานคุณเสกสกลให้ไปช่วยตั้งพรรค รวมไทยสร้างชาติรอไว้รับ ดังนั้น
อืม
รัฐบาลประยุทธ์ที่อยู่บนฐานของพรรคพลังประชารัฐเป็นหลักจบแล้ว นะครับอะไรที่เราจะเห็นต่อไปข้างหน้าจะไม่ได้อยู่ในรูปของรัฐบาล รวมกล้วยสิบเก้าพรรคนะครับและมีพลังประชารัฐเป็นหลัก พูดง่ายๆว่า ความหวังของคณะสามปอ ที่จะสร้างรัฐบาล นะที่จะสามารถกำกับควบคุมสภาหรือพรรคการเมืองได้เนี่ยจบแล้ว นะครับสิ่งที่รัฐบาลประยุทธ์จะอยู่นานหรืออยู่ไม่นานก็แล้วแต่กำลังเผชิญเนี่ย คือรัฐสภาในระบอบเลือกตั้งแบบที่พรรคการเมืองทั้งหลายต้องเผชิญก่อนที่ทักษิณเข้ามา เขาจะต้องเล่นเกมกันกับบรรดาพรรคการเมืองกับบรรดานักการเมืองทั้งหลายมุ้งการเมืองทั้งหลายเหมือนกับที่รัฐบาลทั้งหลายก่อนทักษิณต้องทำ
อืม ครับ แสดงว่าอาจารย์ประเมินที่อาจารย์พูดมาเนี่ย อาจารย์ก็มองว่า สิ่งที่พลเอกประยุทธ์กำลังเผชิญ สิ่งที่พลังประชารัฐกำลังเผชิญ มันก็ไม่ต่างจากประวัติศาสตร์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตสำหรับพรรคที่สืบทอดเผด็จการมา ก็คือจะจบอย่างนั้น คือสุดท้ายก็แตกประสานซ่านเซ็นกันไป
ถ้าถ้าโฟกัส มุมกล้องไปเฉพาะที่ความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มอำนาจที่มาจากการรัฐประหาร และมุ้งการเมืองทั้งหลายที่รวบรวมเข้ามาเพื่อเป็นฐานในสภาให้กับ
อืม
คณะรัฐประหารนั้นนะครับเป็นแบบนั้นแต่ว่าก็อย่าลืมว่าสภาวะการเมืองที่กว้างออกไปองค์กรต่างๆกลุ่มพลังต่างสถาบันต่างๆที่กว้างออกไป ในปัจจุบันไม่เหมือนสมัยสฤษดิ์และก็ไม่เหมือนสมัยจอมพลถนอมก็มีความต่างเหล่านั้นอยู่
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ